สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดเขาช่องชาดนะครับ เนี่ยดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับตอนนี้คนน้อยนะครับ เดินเข้ามานะครับก็จะมีจุด บูชาธูปเทียนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ เราควรที่จะ แวะเข้ามานะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยู่แถวนี้ก็สามารถเข้ามา เที่ยวหรือว่ามาทำบุญได้นะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปพระใหญ่นะครับ คือข้างบนเนี่ยก็จะเห็นวิวแบบสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะครับ จุดนี้นะครับ คนตอนนี้คนค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงตอนเย็นแล้วนะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็น วิวนะครับ ผาสามแผ่นดินนะครับ อำเภอหนองวัวซอจังหวัด อุดรธานีครับ ขึ้นมา ชมวิวตรงนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูวิวนะครับ มาถึงแล้วนะครับเนี่ย เป็นอีกหนึ่งจุดที่เรา ขึ้นมาชมวิวนะครับ ทำเอาหอบเหมือนกันนะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างสูง จุดตรงโน้นนะครับเป็น จุดของอำเภอโนนสังนะครับคือปลายทางที่เราต้องไปนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นเขื่อนบนรัฐนะครับ เนี่ยคือจุดนี้นะครับสามารถจะ ขึ้นมาชมพระอาทิตย์ตกได้นะครับ คือตอนนี้นะครับเรายืนอยู่จุดชมวิว นะครับ บริเวณจุดชมวิวเนี่ยมันจะไม่มีอะไรกั้นนะครับ เราก็ต้องไม่ประมาทนะครับ มาแบบชมแบบเรา ระมัดระวังนะครับ ถึงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราขึ้นมา ถ่ายรูปในจุดนี้นะครับเราจะ ได้วิวขององค์พระใหญ่นะครับ โซนนี้ก็จะมี เป็นพระพุทธรูปนะครับ ส่วน ในจุดโซนนั้นนะครับจะเป็น ทาง จังหวัดอุดรธานีนะครับ วิวสวยมากนะครับพระอาทิตย์กำลังตกนะครับ แต่ว่า แดดยังแรงอยู่นะครับ เห็นไหมครับรถที่มาจากจังหวัดอุดรธานีก็จะข้ามไปฝั่งจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดูนะครับว่าข้างบนเนี่ย จะเป็นยังไงจะเป็นแบบไหนนะครับ เราก็เดินขึ้นไปตาม บันไดเลยนะครับ ที่นี่เลี้ยงไก่เยอะนะครับมี ไก่ป่าไก่แจ้นะครับ คือบันไดเนี่ยมีไม่กี่ขั้นนะครับแต่ว่าที่เหนื่อยหอบเนี่ยเพราะว่ามันชันนะครับ จริงๆอ่ะถ้าไม่อยากเดินขึ้นบันไดนะครับเรา สามารถ เดินตรงด้านล่างได้นะครับเพราะว่ามันจะมีถนนคอนกรีตขึ้นนะครับ คือระหว่างทางถ้าเกิดว่าเราเหนื่อยนะครับแล้วก็ แวะชมไก่ชมนกนะครับเนี่ยไก่แจ้เต็มเลย เดินขึ้นไปต่อนะครับ สำหรับครั้งนี้นะครับ มารีวิววัดนะครับวัดน่าเที่ยว อีกที่หนึ่งนะครับที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นรอยต่อระหว่าง จังหวัดอุดรธานีกับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เราขึ้นมาถึงแล้วนะครับ เนี่ยก็จะเจอกับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับแล้วก็มีองค์เล็กนะครับ เรา สามารถนำธูปเทียน หรือว่าดอกไม้เนี่ยมากราบไหว้บูชาได้นะครับเดี๋ยวให้ดูวิวด้านล่างนะครับที่เราเดินขึ้นมา หอบเหมือนกันนะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างสูง อันนี้ก็คือ วิวจังหวัดอุดรธานีนะครับ วัดจุดนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ บริเวณด้านในนะครับ องค์พระพุทธรูปเนี่ย ก็จะเป็น เนี่ยครับเป็น พระให้เราบูชานะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเนี่ยเราก็ อย่าลืมถอดรองเท้านะครับ เข้ามา เป็นองค์พระพุทธรูปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต กราบไหว้บูชาก่อนนะครับ เนี่ยนะครับองค์ รอบด้านหลังของ พระพุทธรูปนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปให้เรา กราบไหว้สักการะนะครับ เดี๋ยวเราออกไปชมวิวด้านนอกกันนะครับ มีที่ให้ลั่นฆ้อง ที่ทำบุญนะครับหยอดเหรียญ เดินมารอบๆนะครับ ก็ มันก็จะเป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือตอนเย็นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมา รอชมพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ จะเหมาะมาก เนี่ยก็จะเป็น วิวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครที่ขึ้นบันไดไม่ไหวนะครับ เนี่ย จะมีทางคอนกรีตให้เดินขึ้นนะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะขับรถขึ้นมาได้นะครับ ก็จะเป็นวิวนะครับ วิวสวยมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืม แวะที่จะเข้ามากราบไหว้สักการะหรือว่ามาเที่ยวนะครับ คือทางผ่านจังหวัด อุดรธานีผ่านไปจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ทางโซนของอำเภอโนนสังไปเขื่อนบนรัตนะครับ เนี่ยสวยมากนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะได้ยินเสียงรถที่ มันจะเป็นตรงโค้งนะครับ ตรงนั้นโค้ง ก็จะเป็นกุศโลบายครับว่าให้ ส่งสัญญาณเตือนนะครับ บอกแจ้งกับที่ปกปักรักษาอยู่แถวนั้นนะครับ ก็เป็นกุศโลบายที่แบบว่ารถสวนกันตรงนั้นเป็นทางโค้งก็ต้องให้สัญญาณนะครับ รถอีกฝั่งที่กำลังสวนมาจะได้รู้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างรีวิวรีวิววัดนะครับ ก็สวัสดีครับ